สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการ TOY JP อีกครั้งนะครับ แน่นอนถ้าเพื่อนๆพบกับผมช่อง TOY JP เนี่ยเราจะมารีวิวของเล่นที่อยู่ในกระแสและของเล่นที่อยู่นอกกระแส ถ้าเรามีอยู่ในครอบครองเนี่ยเราไม่พลาดที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน คือวันนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นผมเปิดคลิปและเห็นกล่องนี้เพื่อนๆจะต้องคิดว่าโอ๊ยมาแน่ๆเลย ต้องมาเป็นไอ้ค่าย Future Fight ไอ้ Juohmaru แน่ๆเลย จริงๆตัวนี้มันเป็นอันนี้ก็อยากจะทำอยู่เหมือนกันนะว่าเจาะลึกว่าผมมีโอกาสได้ครอบครอง Juohmaru เยอะมากใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3แต่ก็ไม่เคยทำคลิปเวอร์ชัน2สักที ซึ่งตัวเนี้ยกล่องนี้จะเป็นเวอร์ชัน2ก็จริงๆกล่องเวอร์ชัน2กับ3เนี่ยเอาจริงๆเลยมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยครับที่ผมดูคร่าวๆมันก็เหมือนกันหมดแหละครับจะต่างกันแค่ไม่มีชุดยูโดที่เป็นชุดยูโดแยกแค่นั้นเอง เนี่ย ก็คือกล่องเกิ่งเหมือนกันหมดทุกอย่างครับภายในเหมือนกันหมดทุกอย่างก็คือไม่ได้มีอะไรแตกต่างที่จะให้แบบเราเห็นว่า นี่คือเวอร์ชัน2นะ ถ้าจะบอกเพียงแค่ว่า อ่ะนี่เป็นเวอร์ชัน3มันก็บอกได้นะเพราะว่า มันแค่ไม่มีชุดยูโดถ้าเกิดวันดีคืนดีผมไปเจอชุดยูโดแยกขาย ผมมีชุดยูโดมันจะกลายเป็นเวอร์ชัน3ไหมล่ะใช่ไหมครับก็คืออันนี้ก็คือถึงบอกเพื่อนๆว่า เคยดูรีวิวคลิปต่างประเทศนานแล้วเขาบอกว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่นะแต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่า ในส่วนของจุดขยับที่เราเคยจับคร่าวๆนะครับมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรตรงไหนนะครับ เนี่ยก็คือเวอร์ชัน2เดี๋ยวพอดีผม มันติดสกอตเทปอยู่นะครับก็ เวอร์ชัน2ก็ยังก็เหมือนกับเวอร์ชัน3แทบจะเด๊ะๆเลยอย่างเงี้ยครับก็คือมีเข็มขัดแชมป์2เส้น มี jetpack นะครับมี part มือแล้วก็ด้านหลังมันก็จะมี stand ตั้งของเขาซึ่ง เอาไว้โอกาสหน้าละกันครับผมจะมาทำคลิปรีวิวเจ้า เวอร์ชัน2ให้เพื่อนๆได้รับชมว่ามันมีจุดแตกต่างอย่างไร กับเวอร์ชัน3ถ้าไม่พูดถึงแค่ชุดยูโด แต่วันนี้จริงๆไฮไลท์ของเราจริงๆอ่ะ มันจะไม่ใช่ Juohmaru ตัวนี้แต่ก็คือ Juohmaru นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ Juohmaru Future Fight แต่มันเป็น ถ้าจะให้ผมบัญญัติความเจ้า Juohmaru ตัวนี้ผมอาจจะแบบมันเป็นตลกร้ายซะมากกว่าที่ถ้าผมจะพูดคำนี้ว่ามันเป็น Juohmaru เวอร์ชั่นที่ เขาเรียกอะไรอะ สบายกระเป๋าหรือ เวอร์ชั่นอบต.มั้งคือประมาณว่าเวอร์ชั่นเล็กๆแต่จริงๆอย่างนี้ต้องเรียนให้ทราบตามตรงนะครับของเล่น Juohmaru เนี่ย มันก็แพงทุกอย่างแหละมันก็ไม่มีอะไรที่ถูกเลย จากที่ผมเห็นวิวัฒนาการ จากที่เราเป็นคนที่สะสม Juohmaru เราเห็นวิวัฒนาการ Juohmaru ตั้งแต่ หลัก ร้อยหลักพัน หรือไปจนกระทั่งที่เคยดูคลิปล่าสุดที่ผมทำ Bandai ปี 1983 นะครับ ที่เป็น Juhmaru จนหลักหลายๆหมื่นอย่างเงี้ย ก็เห็นแล้วก็ใจหายว่าโอ้ราคามันไปได้ไกลขนาดนี้แล้วหรอ ทุกครั้งที่ผม ขายออกไปถูกจำหน่ายออกไปใช่ไหมครับ แล้วผมจะต้องหากลับเข้ามาอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เคยได้ราคาเก่าเลย คือราคาจะถีบตัวสูงขึ้นทุกครั้ง อันนี้ก็เลยเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ทราบไว้นะครับ ว่าต้องทำใจเลยถ้าจะเล่นของเล่น Juhmaru เว้นแต่ว่าในอนาคตค่ายที่เก่งๆ อย่างตอนนี้ครับสำหรับผมนะค่ายที่ผมรู้สึกว่า เขาเก่งนะ อย่างพวก Sky X Studio อย่างเงี้ย ผมว่าเขาทำอย่างตัวโทบิคังเงะเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยแหละ คือรู้สึกว้าวกับ คือ เรามีโอกาสได้จับตั้งแต่ Bandai ปี 1985 พลาสติก จนกระทั่งมาจับตัว Bandai โชโคคินยุคหลังตอนปี 2000 ต้นๆ แต่ผมจำรหัสเขาไม่ได้ละ จนกระทั่งผมมาเล่นของค่าย Sky X Studio เนี่ยก็ยังรู้สึกหันแวบกลับไปมองว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ ค่ายจีนเขาทำออกมาได้ดีนะ ถึงจะเป็นจีนแต่เขาซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องมาทำใช่ไหมครับ เราก็คาดหวังไว้ในอนาคตแหละว่าแฟนๆ Juhmaru จะได้เห็นเจ้า Juhmaru ในเวอร์ชั่นที่เป็นของค่ายอื่นที่ไม่ใช่ค่าย Future Fight หรือค่าย Bandai อะไรอย่างเงี้ยทำผลิตออกมาเพื่อที่จะทำให้ราคาของเล่นยุคเก่าอย่างของ Future Fight เนี่ยราคา อาจจะมีการลงมาบ้าง ใช้คำว่าลงมาในระดับที่ควรจะเป็นนั่นแหละ แต่ปัจจุบัน ใน eBay ผมเห็น 2-3 พันเหรียญเยอะมาก ซึ่งมันเป็นเรื่องมันไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าราคาประมาณนี้ถ้าจะขายกันอ่ะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะจับต้องได้แล้ว วันนี้มาถึงเข้าเรื่องเลยดีกว่า เจ้าตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นนิดนึง เพราะมันมีกล่องมาด้วยแต่กล่องมันที่ผมได้มามันก็คือสภาพก็เยินละครับ ก็คือมันจะเป็นงานนะครับของ Union Creative นะครับ ก็คือหน้ากล่องเขาจะเป็นประมาณนี้แหละครับ จริงๆอ่ะมันมี 5 กล่องแหละ แต่เขาติดสกอตเทปมาจากที่ญี่ปุ่นมาเป็นแผงเลย แล้วก็ เคยจะลองแกะนะครับ แล้วพอแกะออกมาแล้วมันเหมือนกับติด ผมก็เลยคิดว่าก็ช่างมันก็ไว้อย่างนี้แล้วกัน ข้างในมันก็จะเป็นซองดำที่จะใส่เจ้าตัว หุ่นแต่ละตัวแหละครับ แล้วข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะมีระบุเลยนะ ซึ่งมันเป็นตลกร้ายของผมอีกเช่นกันครับ จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าเจ้าหุ่นรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะไล่เรียงเลยดีกว่านะครับ เอาเป็นเจ้าตัวร้ายก่อนดีกว่า จริงๆเอาตัวที่มันเป็นอยู่ในนั้น บางทีผมก็จำไม่ได้ว่าบางตัวเป็นตัวร้ายตัวดีหรืออะไรจริงๆ ก็คือเป็นคู่ปรับของพระเอกทุกตัวนั่นแหละครับ คืออย่างเจ้า2ตัวนี้พอดีผมเผอิญผมมีอยู่2ตัว นะครับ คือที่มันเป็นเรื่องแปลกที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือจริงๆอ่ะหน้าตามันเหมือนกันก็คือก็จริงใช่ไหมครับ แล้วก็มีการปั๊ม ของค่ายนะครับ แต่ประเด็นคือจากที่ผมได้ศึกษาของไอ้ของเล่นตัวนี้ขึ้นมาก็คือมันมีความแตกต่างออกมาปลีกย่อยออกมาเป็นแตกแขนงแต่ละรุ่น มันก็จะมีเจ้าที่เป็นอย่างตัวนี้มือกำคู่ นะครับมือกำคู่ตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นมือกำคู่ ก่อนหน้าผมเคยขายมือแบคู่ไป เป็นมือแบทั้งสองข้างซึ่งตัวเนี้ยที่ตัวเนี้ยมันจะเป็นข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นมือกำคู่เลย นะครับก็คือเนี่ยคือที่คร่าวๆตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือแตกต่างกัน2แบบแล้วแต่จริงๆมันจะมีทั้งหมดถึง3แบบก็คือ กำคู่แบคู่และทั้งกำทั้งแบซึ่งเซตล่าสุดที่ผมได้มาเนี่ยคือจะเป็นข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบก็เลยอยากให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆว่าจริงๆถ้าเป็นมือกำทั้งหมดเลยราคาจะสูงกว่ามือแบ แต่ราคาที่อยู่กึ่งกลางก็คือจะเป็นทั้งกำทั้งแบในอันเดียวกัน ซึ่งก็ ผมว่าจริงๆอ่ะถ้าเราเห็นของเล่นไอ้จูมารุอันเนี้ยผมว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับก็คือเนี่ยในข้างกล่องก็จะมีมือกำมือแบมีอะไรเนี่ยผมว่าขอให้หาเจอ แล้วราคาถ้าเราพอกัดฟันซื้อได้นะครับก็ซื้อไปเถอะเพราะว่ารุ่นนี้มันทำออกมาถึง5ตัวแล้วผมสำหรับผมนะ ผมกลับรู้สึกชอบอันนี้ให้เป็นที่หนึ่งในใจในการเล่นเลยเพราะเหตุผลที่ให้ที่หนึ่งในใจเพราะว่าเนี่ยครับทำไมถึงให้อย่างนั้นก็เพราะเนี่ย เรามันเป็นยางพลาสติกเนาะมันก็สามารถที่จะดัดที่จะหักงอแล้วมันก็สามารถถอดออกมาเป็นชิ้นส่วนได้อย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกว่า คือมันไม่ต้องถนอมอะไรมากอะครับมันสามารถถอดออกมาได้เงี้ยบางทีเราสามารถเอามายำแต่ละตัวรวมกันก็ยังได้ถ้าเราจะเล่นตามภาษาเราอะนะสไตล์เรามันทำได้หมดซึ่ง ในความรู้สึกของผมอะของเล่นมันก็ต้องได้เล่นนั่นแหละครับบางทีถ้ามันอยู่ในกล่องเราก็เข้าใจใน part ที่เราจะต้องเป็นสายสะสมแหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางทีเราอารมณ์เราอยากจะเล่นจูมารูสักตัวนึงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ผมให้มาเป็นอันดับต้นเลย เพราะว่าเรากล้าที่จะหักที่จะงอมันเต็มที่อย่าทำท่าอะไรของมันเนี่ยเราก็ทำได้ตามสบายเลย ตัวถัดมา ที่ผมบอกนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นทั้งกำทั้งแบในขณะเดียวกันแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีที่ว่าเราจัดท่า action อย่างเงี้ยครับเหมือนกับบางทีเราจัดแบบท่าตามสะดวกของเราเนี่ยเราอยากจะจัดท่าไหนเนี่ยก็ได้ครับจริงๆผมไม่ยึดติดเลยว่าผมจะได้ทั้งมือกำหรือมือแบเพียงแต่ว่า เท่าที่ผม หาข้อมูลมาเจ้ามือกำคู่จะหายากที่สุดแล้วราคาสูงที่สุดเท่านั้นเองแต่เวลาเราเจอจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องอิดออดที่จะซื้อหรอกครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าของเล่นจูมารุเนี่ยแพงทุกรุ่นทุกอย่าง แถมของเล่นมันไม่ผลิตออกใหม่แล้วอายุอานามมัน30 ปีอย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับกับมันแหละครับว่าโอเคตัวละบางทีเราอาจจะโชคดีไปเจอในจังแบบตัวละไม่กี่ร้อยหลักร้อยธรรมดาหรือว่าถ้าครบเซตอย่างเงี้ยหลักหลายๆพันอย่างเงี้ยแต่ถ้าขอให้เราเจอเงื่อนไขผมว่าน่าเก็บสะสมครับแล้วจริงๆตอนที่ผมได้มาเนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนเลยว่า สภาพเย็นมากผมไม่ได้เอารูปให้เพื่อนๆดูผมต้องใช้ น้ำอะครับผสมไวเนสตีฟองแล้วก็เอามันไปแช่ทำความสะอาดให้มันแบบคราบต่างๆที่มันอยู่ในตัวมันเนี่ยออกซึ่งมันก็ทำความสะอาดง่ายครับ เนี่ยผมก็ไล่ทำความสะอาดแต่บางตัวอย่างตัวเนี้ย ได้เต็มที่แค่นี้จริงๆครับก็คือความสะอาดอาจจะไม่ได้เต็มที่ ตัวถัดมานะครับตัวนี้น่าจะเป็นถือว่าเป็นตัวเพื่อนพระเอกในความรู้สึกของผมนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วต้องขออภัยนะครับเราไม่ต้องสนใจข้อมูลกันหรอกเพราะว่าข้อมูลจริงๆหากันไม่ยากเรามาเสพความสุขเล็กๆน้อยๆไปด้วยกันดีกว่าว่าเราชอบการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็เท่ดีอะครับคือเนี้ย ตัวถัดมาก็คืออย่างที่บอกก็จะเป็นเมื่อกี้ผมไปเอาตัวนี้ก็จะเป็นตัวร้ายละ นะครับตัวร้ายก็อย่างที่บอก detail เขาจริงๆอ่ะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า มันจะมีงาน Bandai ที่เป็นงาน soft แต่จุดขยับแค่ขึ้นลงธรรมดาใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะค่อนข้างจะ อิสระแหละแล้วก็เราไม่ต้องกลัวมันจะหักเพราะมันถอดออกมาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือผมว่ามันเป็นทางเลือกของคนที่อยากจะเล่นแหละบางคนคือเอ้ยฉันซื้อมาฉันอยากขยับเล่นเนี่ยซึ่งตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะแนะนำมากๆว่าเล่นได้เต็มที่ครับ ไม่ต้องไปถนอมอะไรเลยแล้วก็ทำความสะอาดง่าย และแน่นอนตัวสุดท้ายก็คือพระเอกของเราจูมารุเองนะครับ จูมารุก็จะเป็นที่บอกครับมือกำมือแบก็ผมว่ามันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะสมมติว่าเรามันจะมีท่าจูมารุอยู่ท่าหนึ่งที่ตั้งท่าเวลาจะออกสู้อย่างเงี้ยแต่ผมทำไม่เป็นจัดไม่เป็นละน่าจะประมาณเนี้ย มันก็สวยดีครับแล้วจริงๆอย่างที่บอกว่าจุดขยับของเขาเนี่ยจริงๆคือพูดง่ายๆว่ามันสามารถถอดได้หมดเลยอ่ะไม่ต้องซีเรียสครับเล่นได้เต็มที่เลยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องยอมรับว่ามันเป็นงานที่หายากที่มันหายากเพราะเหตุผลในความรู้สึกของผมนะ เพราะคนชื่นชอบเยอะด้วยเพราะว่าอย่างส่วนตัวมีของเล่นโจมารุเนี่ย ก็คือ มันเหมือนกับมีการซื้อขายกันตลอดนะครับไม่ได้ แบบขายยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆไปเจอนะ สอยได้คือสอยครับและอีกเช่นเคยผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับคงจะไม่พูดทุกคลิปก็คือผมขออนุญาตไม่ตอบเรื่องราคานะครับเพราะว่าบางทีบางอย่างเราก็ไม่ได้คิดจะขายเราแค่ ช่องนี้ทำมาเพื่อให้คนที่รักของเล่นเหมือนกันเนี่ยมานั่งพูดคุยกันเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นวัยหนวดเหมือนเด็กหนวดอะเนาะก็เลยอย่างที่บอกอะเราอยากให้คนที่เป็นรุ่นใกล้ๆเคียงกันหรือว่าจะเป็นรุ่นน้องก็ดีหรือจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราได้รับชมการ์ตูนเกี่ยวกับโจมารุนั่นเองอะล่ะครับเพราะว่าอย่างน้อยคือเราถ้าคอเราเป็นคอเดียวกันเกี่ยวของเล่นเนี่ยเราก็คือเพื่อนกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้ช้อยที่ผมทำขึ้นมาเจ้าโจมารุเนี่ยแค่อยากให้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเนี่ย ได้รับชมกันนะครับว่ามันมีอยู่นะ โจมารุที่ทำออกมาหลายๆรุ่นแล้ว ถือว่าเป็นรุ่นที่สบายกระเป๋าเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมมีพอดีมีเศษไอ้มือกำเนี่ยผมว่าเป็น choice ที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลือกหามาเล่นกันนะครับพอได้ซื้อมาได้เล่นแน่นอน นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับ